สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่า ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแช่แช่กดนานๆ กดยันยานกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบทสรุปว่าสายน้ำมันหวนกลับมา ได้อีกครั้งที่จำปาดงหรือไม่ สายน้ำจากกกอกหวนกลับมาพัดเอาช่องมดหายไปได้หรือไม่
นะครับครับน้องน้ำมนต์น้องโอมนะครับ นี่ครับเป็นของโปรดนะครับซื้อฝากน้ำมนต์กับโอม มานี่เธอครับของฝากน้องน้ำมนต์กับน้องโอมนะครับ ก็มีเยอะ เอฟ ซี ครับนี่ครับ ซูชิซูชินะพี่ไปทานกับน้องน้ำมนต์กับโอมครับ เรียบร้อยพี่นะ เป็นอ่า ของโปรดนะครับของโปรด
ช่วยน้ำจิ้ม
เธอ มาไปสิครับ ก็เป็น นี่ ไป วันนี้ก็ประมาณหกร้อยได้สินะเดี๋ยวซื้อไปกินกับ น้องน้ำมนต์นะครับ น้องน้ำมนต์กับน้องโอมนะครับซื้อไปฝากน้องนะครับ ก็ วันนี้ก็มาซื้อของนะสิครับ อยู่ที่ไหนไม่บอก โรบินสันนะ เดี๋ยวยามันตามอีก นะครับก็อยู่โรบินสัน มากเลยเชื่อไหม เชื่อไหม ฮะ ขนมหวานเห็นขนมหวานไม่ได้ผมไปขึ้น ขึ้น นี่สินี่สิก็มาซื้อกัน มา นี่ของโปรดนี่สิครับเดี๋ยวเรา เอาไปฝากพี่โอมนะครับ กับพี่น้ำมนต์กันนะครับวันนี้ก็ เป็นเมนูของโปรดนะครับของ พี่โอมนะครับ กับพี่น้ำมนต์นะครับ ส่วน บ้านไหนบ้านนู้นอ่ะ นี่สิครับของโปรดผมพี่รักสักกล่องได้ไหม ฮะ เอ นี่ไส้เยอะๆเลย เอาไหนเอาไหนเธอ อันนี้กล่องกล่องกล่องหนึ่งครับ อันนี้ก็เท่ากันเนาะ หนูพี่ไม่มีมือเลย ครับตอนนี้ก็ ลุงพันธุ์กับบ่าวนุหายนะครับลุงพันธุ์กับบ่าวนุหายไปไหนไม่รู้สิครับก็มาซื้อ ของนะครับไปกินกับหลานๆกัน นะครับไปฝากลูกนะครับ ค่ะ เดี๋ยวสิครับก็เดี๋ยวเราไป นู่นกันนะครับไปจำปาดงกันที่รถตี ซื้อของฝากหลานนะครับ เสร็จแล้วสินะ ยานนะครับยานมาดูนะ ยานนี้ไม่รู้เรื่องเลยนะ นะ ฝากถึงยานนะครับ คลิปนี้ฝากถึงยานนะ ยานมึงนี่เลอะเทอะเนี่ย นะยานนะ ยานนี่เลอะเทอะ ว่าลุงพลนะครับเหมือนเชยอ่าเหมือนเหมือนอ่าหมางหมางเหมือนนะครับห่างเหิน <laughs> ยานไปแดกแฟบนะ นะยานไปแดกแฟบนะ มึงนี่พยายามยุแยงนะ คนนู้นทะเลาะคนนี้
ค่ะถ้าเราดูการประกาศศักดา ตั้งแต่เมื่อวานนะคะตอนที่เข้านาไม่ใช่ไม่ใช่คลิปแรกตอนเข้านาที่พวยไม่ได้สนใจเท่าไหร่นะคะต้องเป็นคลิปหลังๆหลังจากที่เอ่อมีการเอาใบ certificate ฮาลาลให้แล้วมีการให้ของขวัญเอ่อ อีเถิกแล้วแล้วก็เข้าไปได้เข้าไปนั่งในบ้านพาลูกไปเล่นอะไรอย่างงู้นอย่างนี้มีการคุยกันว่าเดี๋ยวอานาทีจะพาไปดูอย่างนู้นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าเอ่อ นายนาทีใจบุญกับเมียเนี่ยประกาศชัยชนะว่าเขาสามารถกำจัดช่องมดไปได้อีกครั้งหนึ่งอย่างที่เขาเคยทำ ที่กกอกมาแล้ว เขาเคยดีดเอาช่องมดซึ่งเคยประกบไปไหนไปกันจำเลยสองผัวเมียจะเชื่อถือช่องมดมาก เขาเข้ามาทำครีมแล้วดีดเอาช่องมดออกไปได้ครั้งหนึ่งแล้ว แล้วหลังจากนั้นตัวเขาถูกดีดออกไป หลังจากที่จำเลยสองผัวเมีย หลังจากที่จำเลยสองผัวเมียมีปัญหามากมายจากคดีต่างๆแล้วคนที่ช่วยเหลืออยู่เคียงข้าง พาเอาไอ้จิตกุดหงู มาถึงตลิ่งถึงฝั่งต่อตัวประกอบร่างได้มีที่นามี ที่ลงมีแลนด์มาร์คแห่งใหม่ เป็นบุญคุณของช่องมดทั้งสิ้นเป็นคนหอบหิ้วเอาทั้ง สองผัวเมียทั้งครอบครัวสี่คนพ่อแม่ลูกมารวมทั้งไอ้จิตหงุดหงูมาเป็นแรงผลักดันของช่องมดทั้งสิ้นที่ทำให้เกิดนาฝั่งนรกขึ้นมา แต่ตอนนี้ปรากฏว่ามีการปีนเกลียวกันนิดหน่อยเพราะอีฉัน ปั่นหนักอีเถิกรับไม่ได้ ถึงกับยอมเปิดให้สายน้ำเน่าๆกลับมาอีกครั้งหนึ่งสายน้ำมันหวนกลับมาแล้ววันนี้ก็ใช้วิธีเดิมๆคือการอวดว่าเนี่ยหมดไปหกร้อยหมดไปเท่านั้น สังเกตไหมคะคนคนนี้เวลาที่ไปอยู่ดีกินดีเนี่ยเขาจะต้องถ่ายคลิปแล้วอวดว่าโรงแรมนี้เอ่อคืนละห้าพันพาเมียไปกินอาหารนี้จานนี้เท่านั้นร้อยเท่านี้ร้อยเขาจะต้องอวดอย่างนี้แต่ตอนที่มันไปพักที่ขอนแก่นมันไปพักโรงแรมกลางๆราคาแปดเอ่อเจ็ดแปดร้อยเองค่ะ จะไม่พูดเลยจะไม่พูดถึงว่าพักที่ไหนจะไม่อวดเลย จะเห็นสันดานว่าเป็นคนที่อวดโอเหมือนกับไม่เคยรู้พบชีวิตนี้มีแต่ความต่ำสะทุนเคยเป็นพ่อค้าขายข้าวขาหมูตามตลาดเลียบด่วนเมียมันก็หน้ามันยืนเฉือนหมูทุบข้าวขาหมูคือเคยเป็นคนที่ หาเช้ากินค่ำอยู่กับข้างถนนแบบนั้นวันนี้กลายมาเป็น ซี อี โอ วันนี้กลายมาเป็นคนชิมกาแฟรู้รสชาติอะไรวันนี้กลายมาเป็นผู้ดิบผู้ดี ทุกครั้งเวลาที่เขากลับเข้ามาหาจำเลยสองผัวเมียได้สิ่งที่เขาเอามาปรนเปรอคือ ของกินดีๆจำได้ไหมคะ ตอนที่เขาเริ่มห่างกันเนี่ยไอ้พวยเริ่มพูดว่าลูกมันน่ะไม่ได้ชอบกินหรอกไอ้กุ้งตัวใหญ่ๆกุ้งมังกรอะไรเงี้ย ชอบกินกุ้งธรรมดาธรรมดามากกว่ารสชาติมันดีกว่ากัน ตอนนี้ไอ้นี่มาอีกแล้ว มาเนี่ยเดี๋ยว ซื้ออาหารญี่ปุ่นซื้อซูชิซื้อมากิซื้ออะไรนู่นไปกินกับหลานไอ้อย่างงู้นอย่างนี้หมดไปเท่านั้นเท่านี้จ่ายไปเท่านั้นแล้วตอนท้ายก็ยังมาบอกว่าอียานมาดูสิเห็นไหมกูกลับมาได้แล้วดิฉันอยากจะบอกว่า มึงจะไม่สามารถเป็นสายน้ำที่หวนกลับมาได้ถ้าไม่ใช่กูปั่นให้อีเถิดมันอิจฉาช่องมด มึงไม่มีทางได้กลับมาเลยแต่เป็นเพราะสองผัวเมียนี้โดยเฉพาะอีเถิกมันไม่ไม่มีปัญญาจะคิดอะไรด้วยตัวมันเอง มันต้องการให้มีคนตามต้องการคำแนะนำอยู่ตลอดเวลาถ้าไม่มีมดมันก็ต้องมาจับอียูเมียมึง นี่แหละค่ะ สายน้ำมันหวนกลับมาได้เพราะการปั่นของดิฉันนี่แหละ แต่มันเป็นสัญญาณที่บอกอย่างชัดเจนว่า ช่องมดถูกถีบออกจากการเป็น มือวาง อันดับสอง ข้างตัวจำเลยสองผัวเมีย ช่องมดหมดความหมายโดยสิ้นเชิงสองผัวเมียไม่เอาแล้วโดยลืมบุญคุณของเขาว่าที่นาที่ได้มาเขาเป็นคนจัดหา จำได้ไหมคะก่อนจะมีการไปเอ่อ โอนที่อะไรกันช่องมดไปที่ดินก่อน เพราะว่าตัวเองขายที่ดินมาชิ้นหนึ่งขายก่อนหน้าหนึ่งวัน จึงเป็นไปได้เป็นอย่างยิ่งว่า มีการช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทองในการซื้อครั้งนั้น ช่วยเหลือสารพัดอย่างให้ที่ไปอีกหนึ่งไร่ให้ทุกอย่าง แต่วันนี้ช่องมดถูกไอ้ขาหมูเน่าถีบออกไปอีกครั้งหนึ่งแล้ว สายน้ำหวนกลับมาแล้วเห็นไหมคะ ในนาทีหวนกลับมา เป็นที่ย้ำแน่ชัดว่า อีเถิก ปีนเกลียวมีปัญหากับช่องมดและคราวนี้คงกลับมาคืนดีกันไม่ได้ สักวันหนึ่งเราจะได้เห็นว่ามีการแบ่งเขตที่นา นาดงดอกกับนาคาบุรีอย่างชัดเจน รอดูกันค่ะ ไอ้ขาหมูกับเมียมันเนี่ยเข้าวงไหนแตกวงนั้น ดูพระอาจารย์พลสิ ชิบหายไหมล่ะ มันทำจนพระอาจารย์พลเข้าไอ้พวยไม่ได้เลย ตอนนี้ หนึ่ง กับเมเด ไม่ได้ไปร่วมกิจกรรมอะไรในชีวิตของไอ้พวยอีกเลยเพราะว่าไอ้นาทีกับอียูคุมเต็มที่ พยายามแสดงตัวเหมือนตอนสมัยอยู่กกอกทุกอย่างไปคุมไปถ่ายได้ทุกช็อต ซึ่งแต่ก่อนช่วงหนึ่งจะมีแต่ช่องมดที่สามารถถ่าย Exclusive อย่างนี้ได้ ตอนนี้ นาทีสายน้ำกลับมาแล้วค่ะ ดังนั้น แน่ชัดเลยว่า สวรรค์กับนรกแบ่งเขตกันชัดเจนสวรรค์กับนรกปีนเกลียวกัน อีเถิกกับเมเดมีปัญหากัน อีเถิกริษยาเมเดและจะทำทุกอย่างที่เมเดได้แต่รู้ไหมคะว่ามันอาจจะทำทุกอย่างที่เมเด มีเมเดได้แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะไม่ได้คือ ความนับถือความรัก จากผัว ในขณะที่เหน่งให้เกียรตินับถือ ให้ความรักกับเมีย อีเถิกไม่เคยได้สิ่งนั้นจากไอ้พวย สายตาที่ไอ้พวยมองอีเถิกไม่เคยมีความรักอยู่ในนั้นแต่เวลามันมองผู้หญิงอื่น กระทั่งมองเมียไอ้นาทียังมีความอ่อนหวานกับกันเยอะเลย ดูดีๆค่ะดูดีๆดิฉันถึงบอกว่าไอ้นาทีมันมักจะส่งเมียมันเป็นหน่วยกล้าตายบังหน้าไม่ว่าจะเข้าไปหาทนาย ไปหาใครไปหานักไปหาใครก็ตามที เมียมันจะถูกส่งไปเบิกทางเสมอ นี่มันก็ส่งเมียมันไปเบิกทางกับไอ้พวย เดี๋ยวเรารอดูต่อไปค่ะว่ามด จะต้องถึงขั้น ขายสวรรค์ทิ้งไหมจะยอมแพ้ราบคาบไหมเหมือนกับที่เกือบจะเคยยอมแพ้มาแล้วครั้งหนึ่งที่กกอก อันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะดิฉันยืนยันด้วย เกียรติและศักดิ์ศรีของความเป็นคนยันยานได้เลยว่าเขาพูดจริงเขาปรึกษาจริงว่าเขาอยู่ไม่ไหวแล้ว กกอกยูทูบเบอร์มันมีแต่ความลวงโลกมันมีแต่ความอิจฉาริษยาเขาอยากไปทำอะไรอย่างอื่นที่มันสร้างสรรค์มากกว่านี้ แต่ยังกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้เขาโดนสภาพเดิม ถูกสายน้ำซัดสาดให้ห่างจากไอ้พวย ในขณะที่เขาทุ่มเทแล้วให้ช่วยมันขนาดไหนยังโดนไอ้พวยเนรคุณได้ตอนนี้ดิฉันว่าช่องมดกำลังเริ่มนึกถึงตาชาญยายสมควรนึกถึงพระอาจารย์พลนึกถึงสิ่งที่ทนายตั้มโดน ตอนนี้ถึงคิวของเขาแล้วค่ะว่าเขาโดนสองผัวเมียนี้เนรคุณอย่างไรเขาจะอยู่ได้ไหมหรืออาจจะต้องขาย นาฝั่งสวรรค์ นาคาบุรี อยู่ไม่ได้เพราะความทุกข์ใจ ว่าช่วยขนาดนี้เนรคุณกูได้อย่างไร ไปรอดูกันค่ะ แต่ดิฉันบอกได้อย่างหนึ่งว่าถ้าไอ้พวย เลือกไอ้ขาหมูไอ้สายน้ำเน่าๆสายนี้แล้วก็ งาดงดอก จะพินาศชิบหายไวขึ้นและวอดวายจนไม่เหลืออะไรจริงๆ